สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปมปริศนาในภาควาโนะ เพราะว่าตั้งแต่เนื้อเรื่องวันพีชนั้นเข้าสู่ภาควาโนะมันก็จะมีปมปริศนามากมาย ที่ได้สร้างความสงสัยแก่คนอ่านอย่างเรามาตลอดมา แต่ว่าเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง 15 ปมปริศนาในภาควาโนะที่ในเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเฉลยออกมาแล้ว และปมปริศนาพวกนั้นน่าจะมีเรื่องราวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยฮะ โดยเรื่องแรกเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเดนจิโร่ โดยเดนจิโร่นั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในกลุ่มเก้าบอกดาบแดง โดยเขานั้นเป็นข้ารับใช้ของโอเด้งมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว แต่ว่าตั้งแต่เข้าภาควาโนะมามันก็จะมีปมปริศนานะว่าเดนจิโร่นั่นคือใครกันแน่ และในเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเฉลยมาแล้วนะว่าเดนจิโร่เนี่ย หลังจากที่เขานั้นหลบหนีมาจากลานประหารโอเด้งได้สำเร็จ เขานั้นก็ถูกปีศาจแห่งความเกลียดชังเข้าสิงสู่ จนทำให้ใบหน้าและก็รูปลักษณ์ของเขานั้นเปลี่ยนไป มันก็เลยทำให้เดนจิโร่นั้นปลอมตัวด้วยการใส่วิกผม แล้วก็เข้าไปรับใช้โอโรจิตลอด 20 ปีที่ผ่านมา และนอกจากนี้ในเวลากลางคืนก็ยังนำเงินไปแจกชาวบ้านอีกด้วย โดยฉายาของเคียวชิโร่ในเวลากลางคืนนั้นคือ เจ้าหนุ่มสามฉลู และนอกจากนี้เรื่องราวของเดนจิโร่ก็จะมีสปอยมาในเพลงเปิดอนิเมะ เพราะว่าในภาควาโนะถ้าเกิดใครดูอนิเมะเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าในตอนแนะนำกลุ่มเก้าปอกดาบแดงก็จะมีเคียวชิโร่อยู่ด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการสปอยมังงะผ่านทางอนิเมะกันเลยทีเดียว เพราะว่าปกติธรรมดาทั่วไปแล้วในเรื่องอนิเมะเนี่ย มันก็จะมีเนื้อเรื่องที่ช้ากว่ามังงะอยู่พอสมควร แล้วก็เป็นเรื่องที่หาดูได้ยากนะที่อนิเมะเนี่ย จะมีการสปอยเนื้อเรื่องที่นำมังงะออกไป และต่อมาเรื่องที่2นั่นคือสายลับในกลุ่มไคโด เพราะว่าในเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็จะได้มีการเฉลยมานะว่า เอ็กเด็กที่อยู่ในกลุ่ม Flying Six ของไคโดนั้นเขาเป็นสายลับของรัฐบาลโลก ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเรียกว่าสายลับมันก็จะดูแปลกๆไปสักหน่อย เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้จุดประสงค์ที่แน่ชัดนะว่าหน่วยของเอ็กเด็กเนี่ย พวกเขานั้นมีเป้าหมายอะไรในการแทรกซึมกลุ่มของไคโดกันแน่ และหน่วยลับของรัฐบาลโลกที่เอ็กเด็กนั้นอยู่มีชื่อว่าหน่วยซอส และหัวหน้าหน่วยของหน่วยนี้คือเอ็กเด็ก และในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยสมาชิกมาแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นคือโคบี้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูกันนะว่าหน่วยซอสของเอ็กเด็กเนี่ยเขานั้นจะมีความเคลื่อนไหวยังไงในภาควาโนะกันแน่ และเรื่องราวที่3ก็คือเรื่องราวสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยออกมา ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของสายลับที่อยู่ในกลุ่มคินามอน ซึ่งเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเฉลยมาแล้วนะว่า spy ที่แฝงตัวมาอยู่ในกลุ่มเก้าปอกดาบแดงนั้นก็คือคันจูโร่ โดยความจริงแล้วคันจูโร่นั้นมีชื่อจริงว่าคุโรซึมิคันจูโร่ และแถมความสามารถในการวาดรูปของเขาที่บอกว่าเขาวาดรูปกากเนี่ย แท้จริงแล้วเขานั้นมีฝีมือวาดรูปที่เก่งเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้คันจูโร่นั้นยังเป็นนักแสดงมืออาชีพ ซึ่งก็เรียกได้ว่าการแสดงของเขาเนี่ยมันก็สามารถทำให้เขานั้นแทรกซึมอยู่ในกลุ่มเก้าปอกดาบแดงโดยที่ไม่มีใครสงสัยได้เลย และต่อมาเรื่องที่ 4 นั้นจะเป็นเรื่องราวของพลังกันบ้าง โดยเรื่องราวของพลังในภาควาโนะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือ เรื่องราวของฮาคิเกาะระดับสูง ซึ่งความสามารถของฮาคิเกาะระดับสูงหรือว่าริวโอระดับสูงเนี่ย มันก็คือความสามารถในการควบคุมออร่าฮาคิรอบตัว เพื่อที่จะทำการโจมตีแล้วก็ป้องกันโดยที่ผู้ใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องสัมผัสตัวศัตรูเลยด้วยซ้ำ และนอกจากนี้ถ้าเกิดฝึกจนชำนาญก็จะสามารถรวบรวมฮาคิไว้ที่จุดเดียว เพื่อที่จะใช้โจมตีศัตรูและทำลายศัตรูจากภายในได้ และความสามารถของฮาคิก็ดูเหมือนว่าคนที่วาโนะเนี่ย พวกเขาจะเน้นฝึกฝนด้านการไหลเวียนของฮาคิเกาะกันอยู่แล้ว และต่อมาเรื่องที่ 5 ที่ได้มีการเฉลยมานั่นคือตกลงว่าคามาโซนั่นคือใคร และเขานั้นใช่เดนจิโร่หรือไม่ เพราะว่าในช่วงแรกๆที่คามาโซนั้นได้มีการเปิดเผยตัวออกมาแล้วก็จะสงสัยนะว่า เขานั้นใช่เดนจิโร่หรือเปล่า เพราะด้วยความที่เงาของเขานั้นมีความเหมือนกับเดนจิโร่เป็นอย่างมาก ในช่วงแรกมันก็เลยทำให้ทุกคนคิดว่าคามาโซเนี่ย เขานั้นอาจจะเป็นตัวละครของเดนจิโร่ก็เป็นได้ แต่ว่าเนื้อเรื่องภายหลังก็ได้มีการเฉลยมาแล้วนะว่าคามาโซเนี่ยแท้จริงแล้วเขาคือคิลเลอร์ที่กินผลสมายที่ไม่สมบูรณ์เข้าไป มันก็เลยทำให้เขานั้นทำได้แค่ยิ้มแล้วก็หัวเราะ ทั้งๆที่คิลเลอร์นั้นเกลียดเสียงหัวเราะของตัวเองเป็นอย่างมาก แต่ว่าด้วยพลังของผลสมายก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องหัวเราะออกมาทั้งๆแบบนั้น และคนที่รู้ความจริงเรื่องนี้คนแรกก็ไม่ใช่ใคร ซึ่งนั่นก็คือกัปตันคิดกัปตันของเขาแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทมาตั้งแต่สมัยเด็ก และต่อมาเรื่องที่ 6 นั่นคือ แผนการที่แท้จริงของยาสุอิเอะ โดยเนื้อหาวันพีซในตอนที่ 975 ก็จะได้มีการบอกนะว่า ความจริงแล้วแผนการของยาสึเนี่ยไม่ใช่แผนการเปลี่ยนท่าเรือ แต่ว่าความจริงแล้วเป็นรหัสลับที่ส่งให้พวกคินามอน และเดนจิโร่เมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยชมคินามอนใหญ่นะว่า สมแล้วที่คินามอนนั้นเป็นหัวหน้าของพวกเขา เพราะว่าเขาสามารถหลอกสายลับได้อย่างสนิทใจ มันก็เลยทำให้โชกุนโอโรจินั้นเข้าใจผิดไปด้วย ซึ่งคินามอนในตอนที่รู้เรื่องราวพวกนี้ก็ดูงงพอสมควรนะฮะ แต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่แค่คินามอนที่งง เพราะว่าขนาดคนอ่านอย่างเราก็ยังงงนะฮะ ว่าอาจารย์นั้นหลอกคนอ่านด้วยการให้คินามอนเข้าใจผิด แล้วก็มาบอกแผนการผิดๆเพื่อหลอกคนอ่านอีกที ซึ่งก็ถือว่าเรื่องราวพวกนี้นั้นก็เซอร์ไพรส์คนอ่านเป็นอย่างมาก และเรื่องราวต่อมานั่นคือตัวจริงของกิวคิมารุ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะว่ากิวคิมารุเนี่ยแท้จริงแล้วตัวจริงของเขานั่นคือโอนิมารุ แต่ว่าความสามารถของจิ้งจอกตัวนี้นั้นก็ไม่ใช่ธรรมดานะ เพราะว่าเขาเนี่ย สามารถกลายร่างเป็นคนแล้วก็พูดได้เหมือนกับคนปกติ และสิ่งที่โอนิมารุนั้นทำมาตลอดมาก็คือ การดักปล้นอาวุธแล้วก็มาเก็บไว้ เพื่อที่จะนำมามอบให้กับปาเขามาเสริมมาใช้ในศึกสุดท้าย และในตอนนี้อาวุธเกือบทั้งหมดที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันก็เป็นฝีมือของจิ้งจอกโอนิมารุทั้งนั้น และเรื่องราวที่ 8 ที่ได้มีการเฉลยมานั่นคือ เรื่องราวบาดแผลแล้วก็รอยแผลเป็นของไคโด ซึ่งตั้งแต่ในเรื่องวันพีซได้มีการเปิดเผยหน้าตาของไคโดออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าไคโดนั้นก็จะมีบาดแผลที่ท้องเป็นแค่แผลเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนอ่านทุกคนก็น่าจะสงสัยกันนะว่าบาดแผลของไคโดเนี่ย ใครเป็นคนที่สามารถสร้างบาดแผลกับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้กันแน่ และเนื้อเรื่องภาควาโนะในตอนย้อนอดีตก็ได้มีการเฉลยมานะว่า คนที่สร้างบาดแผลเดียวให้กับไคโดได้เนี่ยก็คือโคสกิโอเด้ง โดยในตอนนั้นเขาใช้วิชาดาบคู่แล้วก็ดาบคู่ที่เขาใช้เนี่ย นั่นก็คือดาบเอ็นมาและก็ดาบอเมโนฮาบาคิริ และดาบเอ็นมาในปัจจุบันนี้ก็ได้ไปอยู่กับโซโลแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็คงต้องมาลองลุ้นกันนะว่าโซโลเนี่ย เขานั้นจะสามารถใช้ดาบเอ็นมาสร้างบาดแผลกับไคโดได้หรือไม่ และต่อมาเรื่องที่ 9 นั่นคือเรื่องราวของโคมุราสกิ ซึ่งในตอนแรกหลายๆคนนั้นก็จะงงกันนะว่าโคมุราสกิแล้วก็ฮิโยริเนี่ยตกลงว่าเขานั้นใช่คนเดียวกันหรือไม่ และโคมุราสกิที่โดนฟันเลือดสาดไปเนี่ยตกลงว่าเขานั้นตายหรือยัง และเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเฉลยมาแล้วนะว่าฮิโยริเนี่ย เขานั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นโคมุราสกิเพื่อทำการปลอมตัว ซึ่งเดนจิโร่นั้นก็ได้บอกเอาไว้นะว่า ให้ฮิโยรินั้นพกเลือดปลอมไว้ตลอด เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเขาก็จะทำการแยกโชกุนโอโรจิจากโคมุราสกิออกจากกันด้วยความตาย ซึ่งก็คือการฟันเลือดปลอมให้เหมือนกับการฆ่าทิ้งนั่นเอง และต่อมาเรื่องที่ 10 นั่นคือ เรื่องราวต่างๆที่โคสกิโอเด้งและก็โทคินนั้นพูดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตระกูลโคสกิที่ในอดีตพวกเขานั้นได้ทำการปิดประเทศ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้น หลังจากผ่านไป 20 ปี แล้วก็เรื่องราวการเปิดประเทศวาโนะก่อนที่จอยบอยนั้นจะปรากฏตัว เรื่องราวที่ว่าในอีก 20 ปีจะมีคนที่โค่นไคโดได้ปรากฏตัวขึ้น เรื่องราวที่ว่าโคสกิโทคินั้นเดินทางมาจาก 800 ปีก่อน ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวที่เปิดเผยมาทีละนิดนะฮะ ผ่านทางคำพูดของตัวละคร 2 ตัวนั่นคือโคสกิโทคิแล้วก็โคสกิโอเด้ง แล้วก็เรื่องราวที่ 11 นั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งก็คือเนื้อเรื่องในภาควาโนะนั้นได้มีการเฉลยมานะว่า คิงนั้นคือเผ่าพันธุ์ที่น่าจะสูญหายไปจากโลกใบนี้ แต่ว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมานะว่าคิงเนี่ยตกลงแล้วเขานั่นคือเผ่าอะไรกันแน่ แล้วก็เรื่องราวที่ 12 ที่หลายๆคนนั้นอาจจะลืมไปแล้วนั่นคือ ในภาควาโนะนั้นได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของชุดแรกสูทของซันจิ ซึ่งความสามารถของชุดนี้หลักๆก็จะเหมือนพี่น้องพวกเขานะฮะ แต่ว่าความสามารถพิเศษของชุดนี้นั่นคือ ความสามารถในการล่องหนที่ซันจินั้นอยากได้ตลอดมา ซึ่งก็ไม่แน่นะว่าเนื้อเรื่องต่อจากนี้เนี่ย เราก็อาจจะได้เห็นซันจินั้นใช้ชุดแลกสูทชุดนี้นะฮะไปใช้ในเหตุการณ์แปลกๆก็เป็นได้ และเรื่องราวที่ 13 นั่นคือ เรื่องราวของผู้ใช้พลังผลปีศาจคนก่อน ซึ่งในเนื้อเรื่องวันพีซก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าพลังผลปีศาจเนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้ใช้ตายพลังผลปีศาจนั้นก็จะไปเกิดใหม่ และในภาควาโนะนั้นก็จะมีการเปิดเผยมานะว่า พลังผลมาเนะมาเนะของมิสเตอร์ทูหรือว่าพลังผลเลียนแบบเนี่ย ในอดีตผู้ใช้พลังผลปีศาจผลนี้นั่นคือ คุโรซึมิฮิกุราชิ หรือว่ายายแก่ที่เข้ามาช่วยเหลือโอโรจิเอาไว้ แล้วก็อีกหนึ่งพลังผลปีศาจนั่นคือ พลังผลบาริบาริหรือว่าพลังผลบาเลีย โดยผู้ใช้พลังผลปีศาจในคนปัจจุบันนั่นคือ บาโทโลมิโอที่เป็นติ่งของพวกลูฟี่ แต่ว่าผู้ใช้คนก่อนของพลังผลบาริบารินั่นคือคุโรซึมิเซมิมารุ และในอดีตก็จะเห็นได้ว่าพลังผลบาริบาริเนี่ย มันสามารถกันได้แม้กระทั่งเพลงดาบของโอเด้งที่สามารถสร้างบาดแผลที่ท้องให้กับไคโดได้มาแล้ว และเรื่องราวที่ 14 ก็จะได้มีการเฉลยมานะว่า คนที่สร้างดาบเอ็นมานั้นมีชื่อว่าชิโมสกิโคซาบุโร่ซึ่งเขานั้นก็เป็นคนที่เดินทางออกจากวาโนะเมื่ออดีตที่ผ่านมา แต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าในปัจจุบันนี้เขานั้นไปอยู่ไหนกันแน่ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือดาบวาโดอิจิมอนจิ เพราะว่าดาบเล่มนี้ชิโมสกิโคซาบุโร่เนี่ย เขานั้นก็เป็นคนที่ตีดาบเล่มนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกัน โดยดาบเล่มนี้โซโลนั้นได้มาจากคุยนะ และคุยนะก็น่าจะได้มาจากพ่อเธอ ซึ่งนั่นคืออาจารย์โคชิโร่ โดยอาจารย์โคชิโร่นั้นมีโรงฝึกดาบอยู่ที่หมู่บ้านชิโมสกิ ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันก็จะน่าสนใจเป็นอย่างมาก ว่าตกลงแล้วหมู่บ้านชิโมสกิ มันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลชิโมสกิหรือไม่ และต่อมาคือเรื่องราวที่ 15 แล้วก็จะเป็นเรื่องราวสุดท้าย ซึ่งก็คือในเนื้อเรื่องภาควาโนะจะได้มีการเฉลยมานะว่า อิโซที่เป็นหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของกลุ่มหนวดขาวเนี่ยเขานั้นก็เป็นหนึ่งในข้ารับใช้ของตระกูลโคสกิเช่นเดียวกัน แต่เพียงแค่ว่าในวันที่โอเด้งเดินทางไปสู้กับไคโดเนี่ยอิโซนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยก็เลยไม่ได้โดนนับเป็นกลุ่มเก้าบอกดาบแดง แต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจคือตัวละครของอิโซเนี่ย เขานั้นถูกปูเรื่องมาขนาดนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่า ในภาควาโนะในศึกสุดท้ายนี้เขาจะมาหรือไม่ เพราะว่าในตอนนี้เนโกะมามุชินั้นก็ยังไม่มาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าเนโกะเนี่ย เขานั้นรู้ที่อยู่ของอิโซแล้วก็ไปตามหาอยู่หรือไม่ และในข้อนี้ก็คงต้องมารอลุ้นกันนะฮะ โอเคเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ จะเป็นการมาพูดเรื่องราวปมปริศนาที่ได้มีการเปิดเผยมาแล้วในภาควาโนะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน และวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ